เฮ้ยใครวะเนี่ย ไอ้
สวยจัง นางฟ้าปะเนี่ย
เฮ้ยบ้าเอ้ยตกใจหมด หอพักนี่มันอะไรวะเดี๋ยวก็ขโมยเดี๋ยวก็คนเมา อุ้ย แล้วจะไงดีกับหมอนี่ดีเนี่ย
นางฟ้าจำแลง
กินหรืออาบวะเนี่ยทำไมถึงได้เมาขนาดนี้เนี่ย
อืมนางฟ้ามาจุ๊บ มาจุ๊บเรามา มาจุ๊บเรา
ไอ้โรคจิต คิดถูกกับที่มาทิ้งที่เนี่ยคนอย่างนายเนี่ยเหมาะกับกองขยะที่สุดละ
เฮ้ย ไอ้อาร์ต มานอนอะไรตรงนี้วะ อื้อหือ ไปอาบเหล้าที่ไหนมาวะเนี่ย ไอ้อาร์ตไอ้อาร์ตเว้ยตื่นไอ้อาร์ต
โอ้ยนางฟ้า
โอ้โห นางฟ้าบ้าบออะไรลูก
อืม
ตื่น
พ่อพาเนี่ยว่ะ
โอ้ย
ห้องหมายเลขเก้า มีพัสดุมาส่งครับ
มาดิก็มาดิครับ หนึ่งหนึ่งชื่อ เอ้ย ขำอะไรวะ
นี่แกไม่ขำเหรอวะ
ก็ฉันถึงถามแกเนี่ยว่าแกขำอะไร
เออ ก็ ของขวัญที่ฉันส่งมาให้แกไง
ของขวัญอะไรวะไม่เห็นมีเลย
ก็ของขวัญสิบแปดบวกไงที่ฉันเนี่ยนะซื้อมาเป็นของขวัญงานวันเกิดของแก แต่คนส่งบอกว่าส่งมาถึงแล้วนี่
สิบแปดบวกบ้าบออะไรของแกวะ นี่แกเล่นพิเรนของแกเนี่ยฮะ วันก่อนแกก็ไปนอนในกองขยะแล้ววันนี้ส่งของพิสดารอะไรของแกโอ้
เฮ้ยอะไรวะ ฮัลโหลครับ เอ่อพัสดุของผมยังไม่ได้เลยนะครับ ไหนบอกว่าส่งมาถึงแล้วไง ครับ ช่วยเช็คให้ผมหน่อยนะครับผมรออยู่ อะไรวะ ไหนบอกว่าส่งมาแล้ว แล้วมันส่งไปห้องใครวะเนี่ย
คุณนัท
มีอะไรนะครับคุณน้ำว้า
มีไอ้โรคจิตที่ไหนไม่รู้เนี่ยส่งของอุบาทนี้ให้ฉันน่ะ
ชิบหายแล้ว
อย่าบอกนะว่า กล่องนั้นคือ
หอพักเนี้ยความปลอดภัยต่ำมากเลยนะคะเดี๋ยวก็คนเมาเดี๋ยวก็ขโมยวันนี้ก็มีคนส่งของอุบาทมาให้นี่อีกอ่ะ คุณนัทจะจัดการยังไงคะ
ใจเย็นนะครับคุณนวะทางเราไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใดเดี๋ยวจะรีบจัดการให้ด่วนเลยครับ
นี่ไงพัสดุห้องหมายเลขเก้าไหนบอกยังไม่ได้
ห้องไหนนะ
ห้องเก้าครับ
เฮ้ยนั่นไง คุณอาร์ตคุณอุ้ยผู้เช่าห้องหมายเลขเก้า มานี่หนะครับ นี่ใช่พัสดุของคุณหรือเปล่า
ไอ้ ไอ้ขี้เมาคนนั้นนี่แหม วันก่อนบุกเข้าห้องฉันวันนี้ส่งของอุบาทมาให้เลยเหรอ ไอ้ทุเรศไอ้โรคจิต
เฮ้ยเฮ้ยคุณคุณคุณอย่าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไป ไปห้ามมันไปห้ามมัน โอ๊ย
เฮ้ยคุณอย่าคุณ
สรุปก็คือ วันนั้นคุณอาร์ตเมาแล้วเลขห้องของคุณนวามันก็กลับหัว ส่วนพัสดุ คนส่งก็คงส่งผิด เพราะว่าเลขห้องของคุณนวาก็กลับหัวเหมือนกันถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับคือผมเนี่ยไม่ใช่พวกโรคจิตหรอกนะครับแล้วอีกอย่างนะครับ คุณเนี่ย ยายเนี่ย ก็เอาผมเนี่ย ไปทิ้งถังขยะ แล้วก็ไม่ขอโทษสักคำ
ขอโทษทำไม อยากเซอร์เข้ามาในห้องฉันเองอะ
โอ้ย ยายนี่
เฮ้ย ไอ้อาร์ต พอได้แล้ว ครับคุณนวาครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะฉันไม่ถือสาคนบ้า เออแต่ว่า เรื่องโจรโรคจิตที่ขโมยชุดชั้นในเนี่ย ฉันยังต้องการคำตอบอยู่นะคะว่าคุณนัทจะเอาอยัางไง
เออเรื่องนั้นเดี๋ยวผมจะรีบจัดการหาตัวคนร้ายให้ไวที่สุดครับ ขอโทษอีกครั้งครับ
คนร้ายเนี่ยอาจจะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลหรอกค่ะ
เฮ้ย มองแบบนี้หมายความว่าไงฮะ
ก็คนที่เหมือนโรคจิตที่สุดเนี่ยก็คือนายไงคุณนายคะ จับตาดูไอ้หมอนี่ไว้ให้ดีนะคะ
เอ้ย น้อย
เฮ้ยโหใจเย็นโรคจิต ใจเย็นเพื่อน
ไอ้อุ้ย ทำไมมันร้อนจังวะวันนี้ เฮ้ย อะไรวะ ของใครวะเนี่ย
เฮ้ย ไอ้บ้า ไอ้โรคจิต ไอ้ทุเรศจับได้คาหนังคาเขาแบบเนี้ยจะแก้ตัวว่าอะไรฮะ
เออเอ้ยคุณ มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ นี่ก็ฉันบอกแล้วไงว่าเดินอยู่ดีๆเนี่ยมันก็ปลิวลงมา
อะไรจะบังเอิญขนาดนั้นนะ
ถ้าฉันเป็นคนเอาไปจริงๆนะ ฉันไม่ถือรอดให้คนอื่นเขาเห็นหรอก
ฉันจะไปรู้ความคิดพวกโรคจิตได้ไงล่ะ
ก็บอกว่าฉันไม่ได้เอาไปไง
เอออย่าเพิ่งทะเลาะกันครับ มันยังไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดอ่ะอย่าปักปำกันสิครับ
คุณอาคะ เมื่อวานเนี่ยชุดชั้นในฉันก็หายนะคะแต่ว่ายังจับขโมยไม่ได้เลยอ่ะฉันจะย้ายออกแล้วนะคะ
เอางี้นะครับเดี๋ยวผมเรียกช่างมาติดกล้องเพิ่มเพื่อความสบายใจของคุณนวะโอเคไหมครับ
ก็ได้ค่ะ ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
คนนี้แหละที่ขโมยเสื้อใน
เฮ้ยอุ้ย แกสังเกตไหมว่า ทำไมช่วงนี้หอพักเราดูแปลกๆวะ
ก็เออดีวะ แกไม่รู้เหรอ
รู้อะไรวะ
แต่คุณน้ำว้าเนี่ย เขาป่าประกาศว่าแกเนี่ยคือไอ้ขโมยโรคจิตขโมยชุดชั้นในของผู้หญิงนะสิ
ฮะ ฉันเนี่ยนะ
เออ
โอ้โหน้ำว้า ซื้อชุดชั้นในมาใหม่เยอะเลยเหรอรอบเนี้ย
ใช่ดิ อันเก่าโดนขโมยหมดเลยอะ
เหมือนกันเลย เพิ่งไปซื้อมาใหม่เลย
ขนาดของฉันไม่แซ่บเท่าพวกเธอนะ มันยังเอาไปเลย จิตใจทำด้วยอะไรก็ไม่รู้
พูดเราก็เซ็งเนาะ งั้นเดี๋ยวฉันเอาชุดชั้นในไปซักก่อนละกัน เดี๋ยวไม่มีใส่
เออเหมือนกันเลยไปกันเถอะ
เอ้ย
นึกว่าใครเป็นไอ้โรคจิต ที่แท้ก็ไอ้คนดูแลหอนี่เอง
ผม ผมเปล่านะ ผมแค่เมื่อกี้ ผมดูพยากรณ์อากาศอะ แล้วเขาบอกฝนจะตกผมก็เลยมาเก็บให้อะ
แผลสุดๆแดดเปรี้ยงขนาดนี้เนี่ย ฝนที่ไหนจะตกฮะ
เพราะแบบนี้สินะ ถึงไม่กระตือรือร้นจับขโมยสักทีที่แท้เนี่ยก็แกนี่เอง
เฮ้ย
จะไปไหน
เฮ้ย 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 เฮ้ยปล่อยกู เฮ้ย
ไป
เฮ้ยปล่อย เฮ้ยเฮ้ย ปล่อยกู
จบเรื่องสักทีเนาะ ขอบคุณนะ ที่ช่วยจับโจร
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ กินอะไรมาเนี่ยทำไมตัวหนักจัง
ไอ้บ้า อุ้ย แล้ว นายมาห้องฉันทำไม
ก็เธอเนี่ย เอาฉันไปพูดว่าเป็นไอ้โรคจิต เธอรู้ไหมว่าตอนนี้คนอื่นเขามองฉันด้วยสายตาไง
ก็นายเป็นจริงๆนี่
ก็บอกว่าไม่ใช่ไง
ไม่เชื่อ
งั้น ฉันจะพิสูจน์ให้เธอดูเอง ในเมื่อคุณนัทอะจับโจรให้เธอไม่ได้อะ ฉันจะจับให้เธอเอง แต่ว่า เธอกับแก๊งเพื่อนสาวของเธอเนี่ยต้องให้ความร่วมมือกับฉันด้วยโอเค เหมือนจะมีใครบางคนเนี่ยติดคำขอโทษอยู่นะ
ขอโทษ
เฮ้ยเสียงอะไรไม่ค่อยได้ยินเลย
ขอโทษ พอใจยัง
ไม่อะ
เอ้า แล้วจะเอายังไงอะ
เย็นนี้ไปกินข้าวด้วยกันดิฉันถึงจะหายโกรธอะ
ฮั่นแน่ นี่กล้าจีบสาวต่อหน้าเพื่อนเลยเหรอวะ
ว่าไง ไปไหมคนสวย
บ้า
รอนะครับเย็นเนี้ย นางฟ้า
เจอเข้ากับตัวมันจะได้สำนึกเอานะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
นี่เนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย แม่ นี่แม่ทำอะไรกับผมเนี่ยโอ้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 ย แม่หยุด หยุดหยุดโว้ยหยุดโอ้ย
พูดไม่เพราะเลยต้องโดนลงโทษ
โอ้ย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 แม่พอแม่พอได้แล้วพอพอพอแม่
แม่พอได้แล้วค่ะเดี๋ยวอาร์ตก็ตายพอดีหรอก
มันทำเลวกับหนูขนาดเนี้ยหนูยังจะไปสงสารมันอยู่อีกเหรอ
แม
นี่เนี่ย่
พอได้แล้วค่ะเขาเป็นลูกชายแม่นะคะเดี๋ยวอาร์ตก็หัวใจวายตายพอดีอะ
หืม
โอ้ย โอ้ยนี่แม่ทำอะไรกับผมเนี่ยแม่เอาอะไรมาติดผมอะ
ก็ท้องปลอมไง ก็ฉันเห็นแกเอาแต่กินเหล้าเวลาเมาขึ้นมาก็ไม่ช่วยเลี้ยงลูกฉันก็เลยอยากลองให้แกเป็นผู้หญิงอยู่บ้างไง
จะบ้าเหรอแม่ผมเป็นผู้ชายนะครับ ผมไม่จำเป็นต้องไปเข้าใจผู้หญิงมากนักหรอก
อย่างนั้นเหรอจะให้แม่กดรีโมทอีกครั้งไหม
เอ้ยอย่าแม่ พอเถอะฉันขอร้อง
งั้นก็ลุกขึ้นไปล้างจาน
โหแม่
เอาไหม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วจ้ะไปแล้วโอ้ย แม่แม่ เอาท้องปลอมออกให้ผมหน่อยสิ
ไม่
แม่แต่ว่าผมจะไปทำงานแล้วนะ
ตอนนี้น้ำว้ามันท้องโตแบบนี้ มันก็ยังทำงานได้นี่จะลืมไปหมดแล้วสิ
เฮ้ย กับแก้มหมดแล้วเหรอวะ น้ำว้าน้ำว้า เอากับแก้มมาเติมให้พี่หน่อยสิจ๊ะ
เฮ้ย พี่ นี่เมียพี่ท้องโตขนาดนี้แล้วเหรอ
เออจะคลอดอยู่แล้ว
โอ้ย แล้วพี่ไม่สงสารเมียพี่เหรอวะ
ก็แค่อ้วนขึ้นน่ะ แต่ความสวยยังเหมือนเดิมน้ำว้าไปทำกับแก้มให้พี่อีกสิจ้าไป
แกจะใช้เมียแกไปถึงไหน ผู้หญิงท้องอ่ะเขาต้องให้พักเยอะๆ
โอ้แม่ ผมเนี่ยเคยไปอ่านเจอมาว่าคนท้องเนี่ยต้องทำงานจะได้คลอดง่าย
ไอ้อาร์ต
ๆแม่เดี๋ยว ฉันล้างจานเองแล้วก็ทำความสะอาดบ้าน แม่ไปนอนไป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 นอน
โอ้ยไม่ต้องมากอดฉันเหม็นเหล้าจะตายไปอยู่แล้วอืม
นี่
กอดกูก็ได้เพื่อน
กูเพื่อนมึงแต่เมื่อไหร่ พูดไม่พอครับ
ขอโทษครับพี่
นี่กูจะบอกให้ เวลาบ่นมากๆเนี่ยก็จัดไปแค่นี้พอ ผู้หญิงอะเนาะเอาใจง่ายจะตาย
อืม
หมดแก้ว น้ำแข็งลงคอ
โอ้ยพี่ยังไม่หมดเลยอ่ะ
ตื่นมาทำไมเนี่ย คนท้องน่ะเขาให้นอนเยอะๆ
หนูมาล้างจานนะคะแม่
และอาร์ตไปไหนอ่ะมันสัญญากับแม่ว่ามันจะล้างเองนี่ มันไปไหนของมันล่ะ ว้าย ไอ้อาร์ต ไอ้อาร์ต
อาร์ตมาแล้วครับ
โอ้ยฉันจะบ้าตาย สัญญาอะไรไม่เคยทำได้เลย
ไม่เป็นไรค่ะแม่เดี๋ยวหนูทำเองค่ะ
ตอนที่น้ำว้าเขาท้องอ่ะเขาก็ทำงานไม่ได้หยุดมือนี่
แม่ แต่ว่าผมเป็นผู้ชายนะถ้าเกิดว่าเพื่อนเห็นจะว่ายังไง
ไม่รู้แหละยังไงแม่ก็ไม่ถอดให้แกหรอกท้องเนี่ยไปไปทำงานได้แล้วไปไป
โธ่
แกจะมาเก่งกว่าแม่แกได้ยังไง
โอ้ย โอ้ย ทำไมมันเมื่อยแบบนี้วะเนี่ย
เฮ้ยอาร์ต ทำไมแกอ้วนลงพุงแบบนี้วะเนี่ย กินน้อยๆหน่อยเหล้าอ่ะ หมดหลอมแล้วแกเนี่ย <laughs>
แล้วจะบอกใครได้ไงวะ ว่าโดนแม่ทำโทษอ่ะ โอ้ย หมดกัน ภาพพจน์ที่อุตส่าห์สั่งสมมา
เอาเฮ้ยพี่อาร์ต นี่ท้องพี่ใหญ่ขนาดนี้เลยเนี่ยไม่เจอกันสองวันเองนะเนี่ยไหนขอจับหน่อย
เอ้ยอย่า
อ่ะผมรู้แล้ว พี่ท้องแทนเมียใช่ป่ะ พี่นี่ขยันทำลูกจริงๆนะเนี่ย
ไม่ต้องพูดมากไปทำงานได้แล้วไป
ครับพี่
โอ้ยทำไมมันเมื่อยแบบนี้วะเนี่ย
วางวางวาง
โอเค โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย เมื่อยเอวไปหมดแล้วเนี่ยทำไมมันหนักแบบนี้วะ
อะไรพี่ ท้องแค่เนี้ย ทำเป็นเหนื่อย
ใครบอกล่ะ ฉันยังไม่เหนื่อยสักหน่อย มา
มาอีกอัน
ยกไปวาง
เฮ้ยพี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย แม่ แม่อยู่ไหนอะออกมาคุยกันหน่อยดิมาถอดท้องปลอมให้ผมด้วยเฮ้ย เฮ้ย
จุ๊บ เอออยากกินเด็กในท้องจังเลย
อย่านะแม่อย่านะนี่มันท้องปลอมนะ
ท้องปลอมก็กินไส้ได้อะ
อย่านะแม่อย่าอย่า แม่อย่า น้ำว้าน้ำว้า น้ำว้าช่วยด้วย น้ำว้าน้ำว้าน้ำว้าช่วยด้วยน้ำว้าน้ำว้า น้ำว้า เฮ้ย
มาให้กินไส้ซะดี
ๆน้ำว้า เฮ้ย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  เฮ้ยอย่าอย่านะน้ำว้าอย่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย
เอาไส้มาให้กินเลย
เอ้ย
เอาไส้มาให้กินเดี๋ยวนี้
เอ้ยเอ้ยอย่ากินอย่ากินไส้อย่ากินตับอย่ากินไส้กลัวกลัวแล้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 ว อย่าอย่ากินไส้อย่ากินไส้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่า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 กินไส้ฉันอย่ากินตับฉัน
ไงพี่ตื่นแล้วเหรอ นี่พี่ฝันบ้าบออะไรมาเนี่ยขำจะตายไปนะ นี่ เลิกงานแล้วเราไปดื่มกันดีกว่าพี่
ไม่เอาอะจะกลับบ้าน
งั้น ไปกินเหล้าบ้านพี่ก็ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมจะไม่ได้ล่ะพี่ ปกติเลิกงานอ่ะผมก็ไปกินเหล้าบ้านพี่บ่อยอ่ะไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่ไปไม่ไปเฮ้ย เฮ้ย
กินซะ ถ้าอยากตาย
อ้าว แม่ก็พูดไปเรื่อย อย่าเอาความเป็นความตายมาล้อเล่นสิแม่ ไก่แค่กินเหล้าเนี่ยมันไม่ถึงตายหรอก
เองอะกินได้ แต่ไอ้อาร์ตน่ะ กินไม่ได้ถ้ากินตายแน่
แม่ ทำอะไรเนี่ย ก็ไว้หน้าฉันบ้างนะ
พี่ แก้ว พี่ การ
อะไรวะ
ก็ชนไงพี่ ชนโคมเขาให้
ได้
โอ้ย
แม่คะพอเลยค่ะ
ไม่ได้ ต้องตายกันไปข้างหนึ่ง
โอ้ย ผมชินแล้ว แม่อยากกดแม่ก็กดเลย
เอาพี่ดื่มอีกแก้ว
จัดไป
อืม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 
มาอีกแล้ว
อืม ฉันไม่อ่อนข้อให้แล้วอืม
สู้พี่ โอ้ย ไอพออีกแก้วหนึ่ง
จัดไป
อืม
โอ้ โอ้ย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 พอพอสักทีเถอะแม่ฉันขอละ
สำนึกแล้วหรือยัง
แม่ ช่วยเอาท้องปลอมเนี่ย ออกจากฉันสักทีเถอะนะไม่งั้นนะ ฉันจะหนีไปอยู่ที่อื่นเลย
นี่พี่ใส่ท้องปลอมเหรอเนี่ยดูไม่ออกเลยนะ ผมนึกว่าพี่ท้องจริงๆสิ
แกก็เหมือนกันแหละ วันวันหนึ่งอะกินแต่เหล้า อยากใส่มั้งไหมท้องปลอมเนี่ย ฉันจะได้บอกเมียแกให้
โอ้ไม่เลยจ้ะแม่จ๋า
งั้นก็รีบกลับบ้านไปซะก่อนที่ฉันจะหมดความอดทน ไป
ใส่ท้องปลอม
โห หมดกัน พรุ่งนี้ต้องโดนเพื่อนที่ทำงานล้อแน่เลยอ่ะจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนวะเนี่ย
แทนที่จะอายเรื่องนั้นน่ะ ควรอายเรื่องที่แกกินเหล้ามากกว่าไหม วันวันหนึ่งอะ เอาแต่ใช้เมีย เอาเปรียบผู้หญิงอะแบบนี้น่าอายมากกว่าไหม
แม่ อาจจะกินเหล้าอ่ะก็ช่างเขาเถอะค่ะ แต่ว่า เราไม่ต้องเอาท้องปลอมออกเลยดีไหมแม่
ก็ดีนะ
เออเฮ้ยเมียจ๋า ผัวกลัวแล้วจ้ะ ต่อไปนะ ฉันจะไม่กินเหล้าอีกแล้ว
ฉันไม่เชื่อ
สัญญาจ้ะแม่ ฉันรู้แล้วว่าฉันเนี่ยสู้เมียกับแม่ที่ผนึกกำลังกันไม่ได้หรอกอะบ้านอื่นเนี่ยแม่ผัวกับลูกสะใภ้ทะเลาะกันแต่บ้านเนี้ย รวมหัวกันแกล้งฉันเฉยเลยอะ
รู้ไว้ก็ดีอย่ามาหือกับฉัน
ว่าแต่ตอนเนี้ย แม่ช่วยเอาท้องปลอมออกให้ฉันก่อนได้ไหมจ๊ะ คือฉันบอกตรงเลยนะฉันทำงานไม่ได้เลยอะปวดหลังจนเป็นลมเลยอะ
รู้หรือยัง ว่าผู้หญิงท้องอ่ะมันลำบากแค่ไหน
รู้แล้วจ้ะแม่ ต่อไปเนี้ย ฉันเนี่ยจะปรับปรุงตัวเอง กินเหล้าให้มันน้อยลง
อะไรนะ
โถแม่ ให้ฉันค่อยๆเลิกสิจ๊ะ หักดิบแบบเนี้ย เดี๋ยวก็ลงแดงตาย
นี่ แค่คิดจะปรับปรุงตัวเนี่ย ฉันก็ดีใจแล้ว ไปขึ้นไปนอนพักเถอะ เดี๋ยวฉันไปเช็ดตัวให้
เมียก็แสนดีอย่างเงี้ย ไอ้ผัวก็ไม่ได้เรื่อง มันก็ยังรักของมันนะ
ขอบใจนะน้ำว้า ต่อไปเนี้ย ฉันจะกลับเนื้อกลับตัว ปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น ว่าแต่น้ำว้าเนี่ย ช่วยบอกแม่ให้ทีสิ ให้เอาท้องปลอมออกให้ฉันหน่อย
แม่ หนูว่าเขาแกล้งพูดเพื่อต่อรองมากกว่า แม่สั่งสอนเขาต่ออีกสักหน่อยดีกว่าไหมคะแม่
ได้เลย
ไม่นะน้ำว้าโอ้ยมาอีกแล้วโอ้ย
ไม่อ่ะ